สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ zio GAMER ครับ ก็วันนี้อยู่ในเกม precure ปี 6 นะผม ก็เป็นเกมคลาสสิกอยู่ในแอปของ Happy Chip นะผม ก็มาอยู่ใน SP อะไรสักอย่างก็เป็นอะไรมากครับ ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมเป็นคลาสสิกนะผม อ่ะ กดไปสตาร์ทเกมนะผม ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ถ้ากดทีละตัวผมไม่ได้ยุ่งยากนะผม มันจะเหมือน 3 ตัวละครก็จะเลือกได้นะผม ผมจะถ้าผมจะเลือกอันนี้ไปก่อนแล้วกัน กดไปเลยผมสตาร์ทเกมนะผม ก็ไม่ได้ล้อเล่นครับ กดไปเลย ไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับ แต่ว่าชุดอาจจะอยู่ใกล้สุดนะผม ผมไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ก็ผมจะเอาชุดนี้ไปก่อนก็แล้วกัน กดไปเลย เท่จัด แต่ว่าผมไม่ได้โม้นะเว้ย แค่จะใช้ก็เล่น ASP อะไรสักอย่าง ก็เล่นเกมไม่ได้โม้จริงๆนะครับ กดเข้าไปเลยไม่ต้องรอให้ความเสียเวลานะครับ อ่ะ มันจะลิขสิทธิ์นะผม ใส่ชุดเข้าไปนี่ ไม่ โอเค แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็กดสีเขียวครับ แหม เท่จัด โอเค น่าจะตัวสุดท้ายนะผม นี่ อันนี้เป็นเพื่อนของเลิฟนะผม น่าจะจำได้นะผม กดวัด เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดผิด โทษ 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 กดผิด กดผิด โทษที โทษที ไปกดโอวับเฉยเลย ไม่น่าจะกดผิดนะครับ โอเค น่าจะบอกอะไรเรานะครับผม อ่ะ แต่ว่าผมจะเอาที่มากที่สุดก่อน นี่ แล้วก็นี่ อ่ะ แล้วก็เอาที่มันจะชนะนะผม อ่ะ ชึบ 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 เอาหยิบไม่ได้หรอ อ่ะ นี่ได้ไหมวะ อ่ะ เดี๋ยว แป๊บ เดี๋ยว อาจจะได้นะผม เอาไปแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ใช้ได้นะผม เฮ้ย ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับของเกมนี้นะผม ก็ถ้าใครอยากดู Happy Chip ตะวันใต้คลิปด้านล่างนะผม ขอสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์จะได้มีกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ ขอสวัสดีก็จะไปเจอคลิปต่อไปต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ